เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อนว่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยเกียวโต
วันที่หกพฤษภาครับ
เป็นวันฤกษ์ดีมากๆ เป็นวันจักรี
ไม่ใช่เนอะ
มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่พูดมาว่าอาจารย์อยากทำ memoir อาจารย์เล่าเรื่อง memoir ให้ฟังหน่อยสิ
เริ่มคำนำไปแล้ว
โอ้ย นี่คือเหมือนอาจารย์พิมพ์เองเลยเหรอ
ผมเรียนพิมพ์ดีดมาตั้งแต่ผม
ต้องไปเสมียนอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ
เป็นเสมียน
อะไรที่มันเป็น central theme ของ memoir อาจารย์
มันจะเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ชีวิตนะพรรคการเมืองเก่าๆก็ดูจะ ชราภาพไปหมด นะครับแล้วก
นี่อาจารย์กำลังจะว่าพรรคเพื่อไทยเหรอเนี่ย
็
ประการแรกเนี่ยคนที่โจมตีอาจารย์เนี่ยโดยเฉพาะอีพวกนางแบบทั้งหลายเนี่ยคืออาจารย์มีรากฐานมาจากการสนับสนุนคนเสื้อแดงมาก่อนอีหาล่า เอาเป็นว่าอาจารย์มี expectation อะไรไหมกับงาน Expo อะไรคือความคาดหวังของอาจารย์ที่จะไป อาจารย์ได้เห็นคลิปผมหรือยัง Expo
ดูแล้วครับ อาจารย์วิพากษ์วิจารณ์เยอะทีเดียว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Pavin Channel นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยก็เลยมาทำงาน วันไหนอากาศไม่ดีก็อยู่บ้าน ก็ได้มานัดเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมที่เกียวโตขอเชิญเซนเซครับ ขอต้อนรับอาจารย์ชาญวิทย์อีกแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อาจารย์ มาได้ยังไงเนี่ย คืออยู่ดีเราไม่ได้เดินเจอกันที่ริมถนนนะ เรานัดกัน
มาได้ยังไงมาเครื่องบินครับ
<laughs> อาจารย์นี่
お前はもう死んでいる。
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อนว่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยเกียวโต เดี๋ยวจะเดินชมมหาลัยแล้วเดี๋ยวจะไปทานกาแฟกันอาจารย์เดินมา
ครับ
โอเค อาจารย์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเจอกันเมื่อประมาณสิ้นปีที่เราไปนั่งทานอาหารร้านหนึ่งอาจารย์พอเราไปทานร้านนั้นเสร็จร้านก็ขายกิจการเลย
อ๋อ
เราไม่ได้ไปทำให้ร้านเขาเจ๊งนะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากห้าเดือนหกเดือนครึ่งปีละ ส่วนหนึ่งของบทสนทนาวันนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับวันเกิดของอาจารย์ชาญวิทย์ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้โอเมเดโตโกไซมัสอาจารย์
ครับ วันที่หกพฤษภาครับ
เป็นวันฤกษ์ดีมากๆเป็นวัน จักรี
ไม่ใช่เนอะ
อ้าวไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
จักรีมันเดือนอะไรอ่ะ
นั่นเขาเดือนเมษาไม่ใช่เหรอ อาจารย์นะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนานจนความจำเลอะเลือนหมดละ
พูดผิด อาจารย์พูดผิดเป็นวันฉัตรมงคลแม้ผมก็แย่อาจารย์ผมก็แย่อาจารย์แค่นี้แหละ
อ๋อครับครับครับ
Happy Birthday อาจารย์ครบ
ครับ
เจ็ดรอบเมื่อวานนี้หมายถึงอาจารย์ถึง มาเที่ยวญี่ปุ่นณช่วงนี้
ในแง่หนึ่งเนี่ย ผมอยู่มาจนอายุ แปดสิบสี่ แล้วในช่วง อายุที่อยู่มาได้ยาว อย่างที่ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะอยู่ได้ถึงขนาดนี้เนี่ย ก็เลยอยากหาที่สงบสงบที่จะ มารำลึกความหลัง คิดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแล้วผมคิดว่าเมืองเกียวโตกับเมืองอูจิ เมืองชาเขียวเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นสถานที่ที่เหมาะมาก สำหรับการ ทบทวนอะไรอะไร บางอย่างของผมแล้วโดยบังเอิญเนี่ยผมมีเพื่อนเก่าที่เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
สนิทกันมากเขามี
อืม
คอนโด ขนาดค่อนข้างใหญ่
อ่าอยู่ที่
ในมาตรฐานญี่ปุ่น
อยู่ที่เมืองอูจิ
ผมก็เลย ได้ มาสิงสถิตอยู่ที่นี่ประมาณสิบวันครับ
ผมว่าคนส่วนใหญ่นะคงจะรู้แหละว่าเมืองอูจิมันคืออะไรเพราะว่ามันก็เป็นที่ค่อนข้างรู้จัก พอสมควรในหมู่นักท่องเที่ยวสำหรับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยอูจิเนี่ยมันห่างจากเกียวโตเนี่ยตรงนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีเองด้วยรถไฟ มันก็สะดวกมากแล้วมันก็มี
ครับ
campus ของมหาวิทยาลัยเกียวโตด้วยคือมหาวิทยาลัยเกียวโตเนี่ยเราเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกียวโตละอันนี้มันคือ headquarter นะฮะแล้วก็มันก็มี สองสาม campus หนึ่งนั้นก็คืออยู่ที่เมืองอูจินะฮะก็เป็นอย่างที่อาจารย์พูดเลยว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงเรื่องชาเขียวใครที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นเกียวโตครั้งหน้าก็ขอ recommend ให้แวะไปที่เมืองอูจิด้วย
ฤดูใบไม้ผลิ
อืม
มันสวยงามไปหมดนะฮะ
อืม อืม
สงบ
อาจารย์บอกเนี่ยดูซิเนี่ยเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าอยู่แล้วมันก็น่ามาตายเช่นเดียวกันนี่มันก็สะท้อนความคิดคือนี่ไม่ได้พูดในแง่ไม่ดีนะอาจารย์แต่หมายถึงว่าคนอย่างผมไม่ค่อยถือเรื่องนี้แล้วผมก็เชื่อว่าอาจารย์ไม่ถือหรอก
ครับ
พูดเรื่องความตายของตัวเองแต่บางคนคนไทยบางคนเนี่ยเขาถือไงอุ้ยไม่เป็นมงคลนู่นนี่นั่นแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์เนี่ย advance กว่านั้นคือมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่พูดมาว่าอาจารย์อยากทำ memoir อาจารย์เล่าเรื่อง memoir ให้ฟังหน่อยสิ
มันก็ฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยเพื่อนเก่าที่เกียวโตนี้เหมือนกันนะฮะเขาเคยถามผมว่าผมจะเขียน
ฮะ
memoir ไหม
ฮะ
ผมคิดว่าเขาคง กำลังคิดถึงเพื่อนเราอีกคนหนึ่งซึ่ง คน คงจะรู้จักดีนะครับอาจารย์เบเนดิกต์แอนเดอร์สัน
ฮะ
ซึ่งอาจารย์ก็เขียน memoir เช่นเดียวกันแต่ว่าอาจารย์เขียน memoir เนี่ย ถูกพิมพ์ครั้งแรกเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยอาจารย์ตัดสินใจแปลมันออกถ้ามันออกเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะมันออกเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า Life Beyond Boundary
อืม
แล้วมันถูกแปลเป็นไทยว่าไกลกลาแปลถูกแปลเป็นภาษาอื่นๆอย่างอินโดนีเซียอะไรทำนองนี้
เยอะแยะ อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ผมน่าจะใช้ บั้นปลายชีวิตเขียนเมมัว บ้าง ก็น่าจะดีนะฝากอะไรไว้สำหรับ คนรุ่นหลังถ้าเผื่อเขาเขาได้มาอ่าน ก็เลย คิดว่าครั้งนี้มา มาเกียวโตมาอูจิเนี่ยมันมันทบทวนอะไรได้เยอะทีเดียวครับ
อืม คืออาจารย์ก็เป็นเป็นบุคคลที่มีคุณูปการอ่ะเอาพูดง่ายๆต่อวงการศึกษาประวัติศาสตร์ของไทย ผมเห็นว่าเออการเขียน memoir เนี่ยก็ แน่นอนคงเป็นประโยชน์ให้กับ คนรุ่นใหม่
ครับ
อาจารย์เริ่มแล้วยังเนี่ย
เอ่อเริ่มคำนำไปแล้ว
โอ้ย นี่คือเหมือนอาจารย์พิมพ์เองเลยเหรอ
ผมเรียนพิมพ์ดีดมาตั้งแต่ผม
ต้องไปเสมียนอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ
เป็นเสมียน
ไม่ใช่ที่ผมถามอย่างนี้เพราะอาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีอาจารย์ใช้พูดเอา แล้วก็ให้คนไปพิมพ์
ใช่ใช่
เออ อะไรแบบนี้
ผมผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่รู้สึก
เออ
มันได้สัมผัสแป้น พิมพ์เนี่ยฮะคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ
โอเค เอาละ no matter what ผมเป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะอ่านนะฮะ อาจารย์พอมีไทม์ไลน์ไหมว่า มันจะเสร็จอะไรประมาณยังไง
ก็อยากให้เสร็จเร็วๆแต่ว่าคิดว่ามันขึ้นกับอะไรหลายอย่างนะเอาเข้าจริงพูดตรงๆนะถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยจะเขียนหนังสือยากมาก
เพราะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
กระจุกกระจิกทำให้แบบ
แล้วเรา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 สะดุดเราสะดุดนะครับ
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นผม คิดว่ามันต้องไปหาที่สงบสงบนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า ควรจะไปหาที่ไหนดี <laughs> ไปแถวอยุธยาหรือไปเชียงใหม่ หรือ มาอยู่ญี่ปุ่นอะไรทำนองนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ว่ามันคงอยู่ในกระบวนการของปีนี้อะครับ
โอเค อีกนิดหนึ่งเอ่ออันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ย ตอบได้หรือยังนะจุดนี้ หรืออาจารย์ไม่อยากตอบ คือ อะไรที่มันเป็น central theme ของ memoir อาจารย์
มันจะเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ชีวิตนะ
ฮะ
ผมว่าที่ผมวางแผนว่ามันจะมีกี่บทเนี่ยเอาก็จริงผมก็นึกถึงว่าเออ ตัวเองเกิดที่บ้านโป่งอยู่บ้านโป่งราชบุรี ไปโตที่ปากน้ำสมุทรปราการ แล้ว พออายุสิบกว่าก็เข้ามาเรียนกรุงเทพมาชุบตัว
ฮะ ฮะ
เอ่อเลิกพูดเหน่ออะไรทำนองเนี้ยผมคิดว่าผมคงไล่ตามไทม์ไลน์นะ
โอเค
ผมเดาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่า
อืม
แต่ละช่วงไทม์ไลน์เนี่ยมัน มันมีบทเรียนอะไรที่ ผม ผิดพลาดผมประสบความสำเร็จมันผสมกันนะฮะ
เข้าใจอาจารย์
มันมีวิกฤตมันมีทั้งโอกาสแล้วพูดกันจริงๆเนี่ยอาจารย์ประวินก็คงทราบว่า หลังเหตุการณ์หกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยนะฮะ ที่หลายคนประสบเคราะห์กรรมอย่างมากๆเจ้านายผมอาจารย์ดรป่วยอึ้งภากรต้องลี้ภัยไปอยู่
อังกฤษ
อังกฤษ
ฮะ
นะฮะผมเองก็ลี้ภัยมาอยู่ที่นี่
ฮะที่ศูนย์ผมอืม
มันมันก็เลยเป็น เมืองที่มันเหมาะที่ทำให้ผม คิดอะไรได้เยอะทีเดียวครับ
ฮะโอเคเอาล่ะผมขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จในการเขียนแล้วก็ออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะออกมาฉลองเอามา launch วันเกิดปีหน้าเลยอาจารย์ <laughs> เออเพราะปีหน้ามันก็ meaningful นะถ้าเกิดอาจารย์เนี่ยปีนี้แปดสิบสี่ปีหน้าเนี่ยเลขก็สวยเหมือนกันนะฮะคือแปดสิบห้า
ครับ
นี่ที่เอาล่ะนี่เราก็เดินวนไปวนมานะฮะแต่กำลังจะบอกวันนี้นะเป็นวันเรียนนะอาจารย์
ครับ
คือแต่แต่ว่าอาคารมันเงียบมากอาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีวันหยุดยาวนะฮะข้อต่อไปคือทุกครั้งเนี่ยจะไม่คุยอาจารย์เรื่องการเมืองคงไม่ได้การเลือกตั้งครั้งหน้า อาจารย์มองยังไงนะมีความคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
ผมก็ยังมีความหวังอยู่กับการเลือกตั้งนะคือผมคิดว่าการต่อสู้ของคน รุ่นใหม่เนี่ยมันต้องต่อสู้ทั้งในเวทีที่มันเป็น ระบบรัฐสภา ต้องต้องได้ประชาธิปไตยที่การเลือกตั้งมีมีส่วนสำคัญนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่ไม่ปฏิเสธว่าการต่อสู้เนี่ยบางทีมันต้องไปอยู่ที่ข้างถนนอันนี้ผมว่ามันไปด้วยกันนะฮะในในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยในโลก
อืม อืม
ยกเว้นคุณไปประเทศที่มีพรรคการเมืองพรรคเดียว
อืม
แต่เมืองไทยของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองหลายพรรค
อืม
มาตลอดเวลาครับ ยกเว้นในช่วง ที่อยู่ภายใต้คณะรัฐประหารคณะปฏิวัติอะไรเงี้ยซึ่งมันถูกถูกปิด
ที่ที่ผมยิ้มเพราะว่าอาจารย์พูดว่าพรรคการเมืองพรรคเดียวผมคิดถึงประเทศสิงคโปร์ประเทศแรกเลย <laughs> แล้วที่ยิ้มเนี่ยเพราะว่า
ความจริงเขามี หลายพรรคเหมือนกันนะล่าสุดนี่มีพรรคสตรี
ใช่แต่อาจารย์อย่างที่เรารู้กันอยู่ล่าสุดเนี่ยอันนี้ก็อีกอ่ะก็ เขาเพิ่งสิ้นสุดการเลือกตั้งจะบอกจะไปบอกเขาว่าเขาเป็นเผด็จการจ๋าโดยไม่มีการเลือกตั้งไม่ได้นะ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เขามีการเลือกตั้ง แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้นะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกภายใต้การนำของลอเรนซ์วอง
ครับ
นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์แล้วได้แลนสไลด์
อือฮึ
แลนสไลด์เลยคือใครบอกว่าประชาชนเบื่อหน่ายกับ เผด็จการอันนี้ไม่จริงเพราะคนสิงคโปร์ก็ยังเลือกพรรค พี เอ พี People's Action Party ของ Lawrence Wong ได้
เราไปว่าเขาเป็นพรรคเผด็จการก็ไม่ได้นะ
หนูไม่ได้พูดนะอาจารย์
เมื่อกี้คุณหลุดออกมาเนี่ย
<laughs> คือเอาล่ะเมื่อกี้พูดว่าอย่าอย่าคิดว่าประชาชนเนี่ยจะรังเกียจพรรคเผด็จการเขาไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่เราจะบอกว่าเขาได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรัฐสภาเหลือเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็น พรรคฝ่ายค้านแล้วพูดง่ายๆคือ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก็บไว้เลี้ยงไว้อะ เลี้ยงไว้ด้วยซ้ำเลี้ยงพรรคฝ่ายค้านไว้เพื่อให้มันเป็นฟีเจอร์ให้มันเป็นคุณลักษณะของการเมืองที่มันอยู่บนประชาธิปไตยการเลือกตั้งไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีพรรคฝ่ายค้านเลยมันก็ยังไงอยู่ตลกดีพอพูดถึงสิงคโปร์ต้องพูดอีกเรื่องนึงว่านั่นเป็นที่ที่ผมรู้จักอาจารย์ชาญวิทย์ที่สิงคโปร์
อาจารย์เพิ่งหัดเล่น เอ่อ
โซเชียลมีเดีย เนี่ยแหละเออคืออาจารย์อาจารย์ชาญวิทย์ก็มาสิงคโปร์บ่อยๆ แล้วก็อีสถาบันนี้แหละอาจารย์ล่าสุดก็เพิ่งมีเรื่องไอสถาบันที่เราไปอยู่เนี่ยอ่ะพูดอีกนิดนึงแล้วกันอาจารย์เพื่อเป็นการ educate แล้วกันอีพวกบ้าบอคอแตกที่เมืองไทย คือสถาบันที่เราสองคนเนี่ยได้ไปอยู่เนี่ยแล้วเจอกันเนี่ยคือสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของสิงคโปร์นะฮะ ภาษาอังกฤษมันคือ Institute
อ๋อครับ
Institute of Southeast Asian Studies ที่มันเป็นเรื่องเนี่ยเพราะว่ามันการมาเป็นอออยู่ในบริบทของการฟ้องร้องอาจารย์พอลเชมเบอร์สนะฮะเพราะว่ามันมีการจัด
ครับ
webinar แล้วก็มีการเขียน blurb เนี่ยแล้วก็ไอ้คำ blurb อันนั้นเนี่ยคืออาจารย์พอลก็ไม่ได้เขียนเองด้วยนะฮะไม่รู้ใครเขียน แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่สถาบันนี้แหละ เรียกภาษาอังกฤษสั้นๆว่า ISEAS สถานีไม่ใช่ไม่ใช่สถาบันไอกานะอาจารย์ คือเราจะพูดเรื่อง area study เนี่ยโดยเฉพาะ ภูมิภาคเราอยู่เนี่ยคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาเนี่ยถ้าพูดถึงภูมิภาคนี้แล้วพูดถึงสถาบันที่ทำงานวิจัย ไม่มีใครจะไม่รู้จัก ISEAS เลยลูกเรียกว่าเป็น number one เลยก็ยังได้
เห็นด้วยเพราะว่าผมไปทำงานที่นั่นตั้งหลายครั้งนะแต่ก่อนไม่ชอบสิงคโปร์
เหมือนกันเลย
ไปอยู่จนจนชอบ
เหมือนกันผมไม่เคยชอบสิงคโปร์เลยตอนแรก คือกระทรวงต่างประเทศส่งไปเนี่ยยังแอบขุ่นใจนิดนึง
อืม
แต่ขุ่นใจได้มากไม่นานเพราะเดี๋ยวโดนคนที่กระทรวงมันด่าเพราะว่ามันมีคนอื่นที่แย่กว่าเราไงแต่กำลังจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ happy หรอกตอนมา แต่ว่า over time เนี่ยกลายเป็นรักสิงคโปร์ไปเลย
ใช่เขาเป็นเป็นสถาบันซึ่งมันสนับสนุนวิชาการอย่างจริงจัง แล้วก็ในด้านหนึ่งอาจจะเป็น think tank ของกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ก็ได้นะ
Yes, definitely.
ครับ
Yes, yes.
ฉะนั้นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมัน ในด้านวิชาความรู้เนี่ยมันเกิดที่นั่นเราปฏิเสธไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
ผมเองเขียนหนังสือเล่มล่าที่ พิมพ์ที่ ไอซิส สิงคโปร์คือ Thailand a Struggle for the Nation เนี่ย
อืม
ผมก็ได้รับการตีพิมพ์ที่นั่นนะฮะ
อืม
แน่นอนมันเป็นภาษาอังกฤษยังไม่ได้แปลเป็นไทยมันก็อาจจะไม่แพร่หลายนะฮะแต่ว่ามันเป็นที่ที่ผมเนี่ยได้สามารถทำงานวิชาการได้อย่างเต็มที่ทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ทั้งในเกียวโตผมว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนดีครับ
เช่นเดียวกันผมอยู่นั่นตั้งแต่ปีคศสองพันแปด จนถึง สองพันสิบสอง ผมอยู่ สี่ ปีเต็มนะฮะ แล้วเขียนหนังสือหลายเล่มเหมือนกับอาจารย์ชีวิตเลยเช่นเดียวกัน คือเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพอประเด็นต่างๆมันการมาเป็นการเมืองแล้วเนี่ยมันเลยเถิดไปหมดผมเข้าไปดูใน blurb นั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเขียนเพื่อให้ใครเสื่อมเสียอะไรเลยนะ
อาจารย์พอลแชมเบอร์เป็นคนซึ่ง น่านับถือมาก
อืม
นะฮะผลงานของเขาเนี่ยผมฟังเขาบรรยายไม่รู้กี่ครั้งฟังทั้งที่พิษณุโลกกรุงเทพเกียวโตเนี่ยผมประทับใจเขามากแล้วก็เป็นห่วงเขา
เรารู้จักกันมาเป็นสิบปีอะเจอกันในการประชุมต่างๆทั่วโลก issue เนี้ยมันไม่มีใครได้เลย มันมีแต่เสียกันทั้งหมด
เสีย
มันมีแต่เสียกับเสียขายหน้ากองทัพเองก็เสีย
ขายหน้า
สถาบันเองก็เสียใช่ไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของการคงไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพในงานวิชาการก็เสีย คือพอไปกระทบกับสถาบันจากที่สิงคโปร์อีกอะไรคือมันเสียไปหมดนะคือมันไม่เสียที่บอกมันไม่ใช่เป็นสถาบันไก่กาที่แบบว่าอยู่ดีก็ทำอะไรมั่วๆขึ้นมา
ครับ
คือเขาก็พิสูจน์ด้วย track record ของเขา เขาทำงานมีพิมพ์หนังสือหนังสืออะไรไม่รู้กี่ครั้ง ขอแล้ว for the record ด้วยซ้ำว่าสมเด็จพระเทพเองเนี่ยก็เสด็จที่สถาบันนี้และได้เป็น Indefinite Fellow ของสถาบันนี้ด้วยซ้ำคือ
ครับ
Fellow ที่หมายถึงว่าก็เป็นนักวิจัยที่ได้ทุนนะฮะเอ่อแต่คือในกรณีของสมเด็จพระเทพเนี่ยซึ่งผมกล้าพูดได้เลย ผมสามารถพูดถึงกรณีนี้ได้เพราะผมเป็นหนึ่งในคนที่ช่วย ทำให้มันเกิดขึ้นน่ะในช่วงที่ผมยังเป็นนักการทูตอยู่ อาจารย์กลับไปเรื่องการเมืองไทยนิดหนึ่งอาจารย์ยังมีความหวังอยู่ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่
ก็ยังมีความหวังอยู่ทั้งกับคนรุ่นใหม่ทั้งกับพรรคการเมือง ใหม่ๆ <laughs> เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพรรคการเมืองเก่าๆก็ดูจะ ชราภาพไปหมด นะครับแล้วก็
นี่อาจารย์กำลังจะว่าพรรคเพื่อไทยเหรอเนี่ย
มันพูดรวมๆนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริง ผมมาจากครอบครัวที่เป็นอนุรักษ์นิยมครอบครัวผมไม่เคยโหวตพรรคไหนเลยยกเว้นพรรคสีฟ้าจนกระทั่งตอนหลังเนี่ย ผม เห็นว่าเอ๊ะพรรคสีแดงไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ถูกรัฐประหารล้ม
อืม อืม
ล้มแล้วล้มอีกเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนใจมาเชียร์สีแดง
ฮะ พรรคสีแดง
แต่ว่าตอนหลังผมก็เปลี่ยนใจอีกนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ พวกคนรุ่นใหม่ที่ไปอยู่พรรคสีส้มเนี่ย มันดูทำท่าน่าจะดีกว่านะครับ
อืม
คนเราเปลี่ยนใจได้แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนใจด้วยการที่เรา ต้องมีหลักการนะครับ ไม่ใช่ว่า ผลประโยชน์ส่วนตัวหรืออะไร
ถ้าอาจารย์จำได้เนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่นู่นน่ะก่อนรัฐประหารครั้งที่แล้ว แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยพอเรามาให้ความสนใจหรือว่ารู้สึกใช้คำนี้กว่าซิมพัตตี้กับคนเสื้อแดงเนี่ยเราก็เดินสายเจอคนเสื้อแดงเยอะมาก ถ้าอาจารย์จำได้
ครับ
เราเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยนะผมกับอาจารย์เนี่ยในการเริ่มเอาความเป็นวิชาการเนี่ยไปคุยกับชุมชนไทยในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เป็นชุมชนคนเสื้อแดง ถ้าอาจารย์จำได้เราไปจัดกันที่เยอรมัน หลายครั้งไปเก็บสตงสตรอเบอรี่กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ผมขอพูดงี้ก่อนที่เราจะแวะเข้าร้านกาแฟ คือประการแรกเนี่ยคนที่โจมตีอาจารย์เนี่ยโดยเฉพาะอีพวกนางแบบทั้งหลายเนี่ยคืออาจารย์มีรากฐานมาจากการสนับสนุนคนเสื้อแดงมาก่อนอีหาราชเราต่างเคยทำงานกับคนเสื้อแดงมาก่อนเพราะฉะนั้นหมายไม่ได้บอกคำว่าณวันนี้เนี่ยเราไม่เข้าใจคนเสื้อแดง เพียงแต่ว่าพรรคที่คุณสนับสนุนอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ทางด้านการเมืองของไทยวันนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์ส่วนตัวของเราด้วยใช่ไหมส่วนอาจารย์จะไปสนับสนุนพรรคไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวคือต้องมาตามจิกกัดหาเหวอะไรกันนี่ด่าให้แล้วนะอาจารย์
ครับ
เออ
มาถึงศูนย์กลางของมหาลัยเกียวโตนะครับ
นี่แหละฮะตึกนี้เป็นตึก Clock Tower เราพักตรงนี้เดี๋ยวเราไปพูดปิดท้ายในร้านกาแฟกันดีกว่า
ศูนย์กลาง ครับครับ
นะครับ โอเค กลับมาครับตอนสุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ใต้ตึก Clock Tower ของมหาลัยเกียวโต โอเค ตอนสุดท้ายละ ส่วนหนึ่งอาจารย์บอกผมที่อาจารย์มารอบนี้เนี่ยคืออาจารย์จะมางาน Expo ด้วย
ใช่ครับ
อ่าโอเค อาจารย์ได้เห็นคลิปผมหรือยัง Expo
ดูแล้วครับ อาจารย์วิพากษ์วิจารณ์เยอะทีเดียว
เอาเป็นว่าอาจารย์มี expectation อะไรไหมกับงาน Expo อะไรคือความคาดหวังของอาจารย์ที่จะไปคำถามที่สองคืออาจารย์ในช่วงชีวิตของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ได้เคยไปงาน Expo ที่ไหนมาหรือเปล่า
ผมอยากจะดูอะไรใหม่ๆ ศาลาหรือ pavilion ของแต่ละชาติเนี่ยจะเสนอออกมา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวัง แล้วเอาเข้าจริงเนี่ย ครั้งแรกที่ผมรู้จักคำว่า Expo ผมว่าผมไป Expo เมื่อ เอ่อ สักครึ่งศตวรรษที่แล้วนะอาจารย์ <laughs> อาจารย์ยังไม่เกิดมั้ง ผมว่าผมไปที่มอนทรีออลแคนาดา
อืม
เราขับรถกันขึ้นไปจาก แถวนิวอิงแลนด์
โอเค
แล้วก็ได้เห็นศาลาไทยสมัยนั้นประทับใจมากครับ
ผมคงไม่พูดซ้ำอะไรหลายอย่าง เพราะมันมันปรากฏในคลิปแล้ว
ครับ
นะคำว่า exposition exhibition อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดที่อังกฤษเมื่อปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมานะฮะซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันอาจารย์อาจจะถือว่าเชยด้วยซ้ำมีจัดงาน Expo แบบนี้ เพราะว่าการจัดเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่มนุษย์ยังไม่เดินทางกันขณะนี้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้คนมันไม่สามารถ
อืม
visualize ได้ว่าประเทศต่างๆในโลกเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเขาขายของอะไรยังไง ก็เลยเปิดงานแบบนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นการ showcase กัน แต่ณวันนี้เนี่ยคนมาเดินทางกันขวักไขว่แล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องรู้แล้วว่าประเทศไทยขายอะไร
อืม
ถึงแม้แต่คนไม่เคยเดินทางเลย ก็รู้ได้ถ้าเกิดคุณเข้าไปในอินเทอร์เน็ต
อืม
เพราะสำหรับผมเนี่ย in a way เนี่ยไอเดียมันก็เลยค่อนข้าง สำหรับผมมันค่อนข้าง old fashion ไปแล้ว แต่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 ญี่ปุ่นเนี่ยต้องให้อาจารย์คือญี่ปุ่นก็
อืม
pull through ในแง่ที่ว่าญี่ปุ่นก็เข้าใจนะจุดนี้ว่าถ้าในเมื่อมันไม่ใช่เป็นเหมือนกับเป็น trading place แล้วเนี่ยเราจะเอาอยัางไงกับงาน Expo อันนี้ ญี่ปุ่นก็เลยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเอาไปลิงก์กับสิ่งที่เรียกว่าเป็น Sustainable Development Goals ของ United Nations นะฮะก็คือเติบโตอย่างยั่งยืน มองเป็นอนาคตจะผลิตอะไรก็ตาม เพื่อใช้สำหรับชีวิตในอนาคต แต่ต้องเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย นี่มันคือเป็นธีมของ Expo ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไปอาจารย์อาจจะให้เห็นอะไรที่มันใหม่ๆ ยกอย่างเช่น มันมี robot
อือฮึ
ซึ่งมันในสุด robot มันเริ่มกลับมาละ คือญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมามันเป็น lost ทศวรรษ lost ทศวรรษในแง่ที่ว่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยญี่ปุ่นมันมีของผลิตใหม่ๆเยอะมากออกมาจากญี่ปุ่น แต่ suddenly ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีอะไรใหม่เลย
อืม
นะโทรศัพท์มือถือก็ถูกแย่งตลาดไปแล้ว ญี่ปุ่นไม่สามารถผลิตโทรศัพท์มือถือได้ใช่ไหมมันกลายเป็นเกาหลีไปแล้ว รถยนต์จริงๆแล้วหลังๆเนี่ยเกาหลีมันก็มันก็แซงหน้า in a way เพราะฉะนั้น ญี่ปุ่นกลับมาด้วย robot ครั้งนี้แหละ แล้วมันอาจารย์ที่อาจารย์เข้าไปนะ มันจะมี robot เยอะมาก แล้วมันจะมีอาคารหลายอาคารเลยที่ operate ด้วย robotic machine โอ้สวยมากเลยสวยมาก ขอเล่าแค่นี้แล้วกันพอยสุดท้ายที่อาจารย์พูดเรื่องศาลาที่ผมพอพูดแล้วปุ๊บผมแบบถอนหายใจเนี่ยเพราะธีมของพอคำว่าศาลาเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยอ่ะมันยึดติดกับคำศาลาไม่รู้จักพลิกแพลงมันนะคือพอศาลาคือศาลาคือศาลา
อืม
ทุกครั้งเนี่ยเมื่อเราไปเห็นงาน Expo ไทยมันจะเป็นศาลาศาลาศาลาหมด ซึ่งงาน Expo ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์เห็นเลยว่าแทบจะไม่มี structure เป็นศาลาเลย ถึงแม้ว่าเขาภาษาฝรั่งจะยังใช้คำว่า
อืม
pavilion อยู่ก็ตาม นะฮะอย่างของซาอุดิอาระเบียเนี่ยสร้างไปเหมือนกับน้ำตกเป็นชั้นๆเลยอ่ะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
แต่ว่าของไทยยังเป็นศาลาอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกเช่นเดียวกันคือข้างในเนี่ยศาลาผมก็คิดว่า ไม่ได้ไม่ผ่าน แต่เอาละเอาละละตอนนั้นผมได้ยินข่าวมาว่าเขารื้อคอนเซปต์ละเขาก็เลยเอาคอนเซปต์ใหม่ใส่เข้าไป
ครับ ครับ
ฝากอาจารย์ไปดูศาลาไทยทีแล้วกันว่าที่บอกเขาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนหรือยัง
อ่าครับครับ
นะฮะ โอเค ช่วงท้ายอาจารย์อาจารย์จะมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมอ่ะอาจารย์จะมาญี่ปุ่นอีกทีเมื่อไหร่
อาจจะกลับมาช่วง ปลายเดือนกันยา
เพื่อจะไป Expo อีกครั้ง
สัป
Expo อีกครั้ง
อาจจะไปเอ็กซ์โปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ <laughs> มาเกียวโตมาอุจิอีกถ้าเราไม่สบายใจอยู่บ้านเราก็ไปเที่ยวไปที่นู่นไปที่นี่อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
ยับยับ ยับ
บั้นปลายชีวิตผมอยากจะไปไหนก็
ไป
ก็จะพยายามไปให้ได้อาจารย์เชื่อไหมผมไม่เคยไปประเทศในสแกนดิเนเวียเลย
อุ้ยต้องต้องอาจารย์ต้องหาโอกาสไป
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นก็อยากไปจังเลย
ขออาจารย์สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของนักเรียนนิสิตรุ่นต่อๆไป Happy Birthday ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งฮะอาจารย์
ครับ
แล้วก็มาเกียวโตเมื่อไหร่ทุกครั้งผมยินดีต้อนรับ ดีใจทุกครั้งที่ได้เจออาจารย์
ครับ
และสุดท้ายจริงคือรออ่านหนังสือ memoir ของอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์ขอบคุณมากนะฮะฉะนั้นวันนี้เราสองคนนะฮะขอลาจากมุมเล็กๆ Coffee Shop นะฮะใต้ Clock Tower แล้วถ้าเกิดอาจารย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะคุยชวนอาจารย์คุยอีกทีหนึ่งฮะโอเค อาจารย์ลาท่านผู้ชมพร้อมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งฮะเซนเซท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมที่เกียวโตขอเชิญเซนเซครับ เซนเซเชิญอาจารย์เชิญ ขอต้อนรับอาจารย์ชาญวิทย์อีกแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเขียนหนังสือหลายเล่มเหมือนกับอาจารย์ชาญวิทย์เลยเช่นเดียวกัน คือเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเออ เขาจะให้เราไปหรือหรือยังไง เดี๋ยวให้เขาไปก่อนอาจารย์ คือเนี่ยผมผมคิดว่า เอ่อ พอมาพอพอ เอ่อที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนเต็นท์ใช่แล้วฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่งถึงเป็นครั้งแรกนะฮะเอ่อ หลายๆคนคงรู้ว่าที่แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า glamping นะไฮโซมากข้างหลังที่ผมเห็นเป็นที่ว่างนี่คือเป็นลู่วิ่งน้องหมาโดยเฉพาะส่วนตัว เพราะว่าเราจองที่พักที่มีน้องหมาด้วย เออ เธอ นี่มันเป็น glamping ของฉัน อ่าวของเมือง มานาซุรุนะฮะ เเดินลงมาจากเขาเมื่อเช้าเหนื่อยเหมือนกันนะฮะอัดนี่นะฮะคือเป็นวันคริสต์มาสด้วยซ้ำก็คือ คือคริสต์มาสประเทศที่มันไม่หยุดคนมันทำงานกัน ปราสาทเมืองอาตามินะฮะ ขอเล่านิดนึงก่อนที่จะปิดคลิปเอ่อไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีสาระมากน้อยแค่ไหน เอานี่เป็นสาระนิดนึงแล้วกันเอ่อปราสาทอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นปราสาทที่ค่อนข้างแปลกของญี่ปุ่นนะฮะที่แปลกเนี่ย